แต่แล้วฝันเห็นแทงน้ำนะครับมีคำทำนายฝันว่าอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับสำหรับท่านที่กำลังมีความรักนะครับชีวิตไม่ได้อยู่กับผู้หญิงหรือผู้ชายคนเดียวนะครับ เขาจะไปก็ต้องไปให้เขาไปหน้าที่เราคือทำมาหากินเลี้ยงพ่อแม่นะครับส่วนกรณีที่ต้องตัดสินใจนะครับเลือกใครสักคนอย่าลังเลใจนะครับต้องตัดสินใจ เลือกหยิบเพียงคนเดียวนะครับ คนที่เข้ากับพ่อแม่และครอบครัวได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันคือเลข449ครับเลข566ครับเลข119ครับเลข24ครับเลข112นะครับเลข45นะครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กันในการโปรดกดเปย์คงขวัญในใจได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับอาจารย์จีรพัชน์ก่อนหมอดูมินี่ สวัสดีครับ